สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอาทิตย์ชาแนลนะครับ ผมอาทิตย์ดำเนินรายการคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งปลานะครับ ปลาที่ผมเคยปล่อยเลี้ยงไว้ในนาข้าวตั้งแต่ช่วงดำนาใหม่ๆ นะครับ นี่ก็ผ่านมาได้ประมาณ 4 เดือนกว่าๆ นะครับ แล้วก็ปลาก็เริ่มใหญ่นะครับ แล้วก็ข้าวก็เริ่มเหลืองนะครับ อีกประมาณจักอาทิตย์กว่าๆ นะครับ กับผมก็สิเริ่มเกี่ยวข้าว ผมได้ปล่อยน้ำออกจากในนานะครับ เพื่อให้มันแห้งสิได้ลงเข้าไปเกี่ยวนะครับ แล้วก็เกี่ยวมือพร้อม บ่ได้เอารถนะครับ เพราะว่ารถเข้ามาบ่ได้ สิสังเกตว่าผมสิมีต้นไม้นะครับ รอบไฮ่นาเลย รถสิเข้ามาบ่ได้ สิเกี่ยวมือแล้วก็สิตีมือนะครับ ในร่องนะครับ ปลาก็เริ่มใหญ่นะครับ 4 เดือน ปลาที่ปล่อย ปลาตะเพียน ปลานิลนี่แหละครับ ที่เคยเฮ็ดคลิปไว้นะครับ ตัวน้อยๆ ที่เคยเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ปลามันเริ่มใหญ่แล้วก็อีกฟากนาอยู่ทางพุ้น ผมน้ำมันข้อนอะนะครับ ผมปล่อยน้ำออกแล้วน้ำมันข้อน ไปวิดเบิ่งมันมีปลานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปวิดปลาเก็บปลากันนะครับ จะได้เอามาตำน้ำพริกกับผักลวกเก็บในสวนเฮานี่แหละครับ เอามาเฮ็ดผักลวกผักต้มกินกับปลานะครับ มาปิ้งมาย่าง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ ว่าปลามันใหญ่ขนาดไหนแล้ว 4 เดือนนะครับ หลังจากที่ปล่อยปลาไปนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันเลยครับ ข้าวมันจะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ รออีกประมาณจัก 7-8 มื้อนะครับ ผมก็สิเริ่มเกี่ยว นี่คือน้ำที่เหลือขอดนะครับ ผมปล่อยลงไปในร่องข้างนาข้าวนะครับ ในไฮ่นานี่ก็มีปลานะครับ คิดว่าอยู่ช่วงกลางๆ นะครับ มันสิมีร่องน้ำ ปลาสิขอนอยู่ช่วงกลางนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน โตประมาณจัก 4-5 เซนนี่แหละครับ ผมหมายถึงถ้าเฮาใส่ข่ายใส่ด่างดักประมาณ 4-5 เซนเนี่ยฮะ ปลา 3 4 5 เซนประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ต้องหายามมื้อเช้า เพราะยามบ่ายแดดมันร้อนนะครับ นี่คือบรรยากาศไฮ่นาข้าวผมนะครับ ผมก็จะปลูกต้นบักหุ่งนะครับ หลายๆ สายพันธุ์เลยไว้รอบนาข้าวนะครับ มีอีกสองแปลง อีกแปลงหนึ่งอยู่นั่น แล้วผมสิสระปลาหนองนั่น ได้เริ่มสระเบิ่งจักหน่อยแล้วนะครับ ก็เห็นว่ามีปลาก็เลยสิมาถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิว่าอาทิตย์ชาแนลห่างหายไปไส บ่มีอัปเดตคลิปใหม่เลยนะครับ ก็เลยมามื้อนี้ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เอ้ย เดี๋ยวตรงนั้นมีบัวแดงงามๆ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบัวแดงก่อนนะครับ นี่สิสระปลาหนองนี่ครับ ได้สระไปจักหน่อยนึงแล้วล่ะ มีปลาอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบัวแดงซะก่อนนะครับ งามๆ ข้างคูทั้งนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชม ข้างคูทั้งนี้เป็นอ้อยหวานนะครับ อ้อยกรอบพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะครับ แล้วก็ข้าวที่ผมปลูกนี่ก็เป็นข้าวเหนียว กข เชียงใหม่นะครับ เป็นข้าวเหนียวหอมมะลินะครับ เหมือนกับข้าวเจ้าหอมมะลิอะครับ คือกันครับ สิมีกลิ่นหอมแฮงครับ แม้แต่เป็นต้นกล้าก็หอมแล้วครับ แค่มาโดนต้นข้าวนี่ก็ได้กลิ่นแล้ว ผมก็บ่เคยเห็นข้าวหอมขนาดนี้นะครับ โอ้ย ต้นอ้อยบาดแขน สิพามาเบิ่งอันดอกบัวนะครับ ออกดอกงามงามยามมื้อเช้าพุ้นนะครับ งามบ่ครับท่านผู้ชม ดอกบัวนะครับ กอนี้มันกอใหญ่นะครับ เอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ขุดร่องใหม่ๆ ประมาณได้ 2 ปีกว่าๆ นะครับ มันก็เลยออกดอกหลายนะครับ กำลังสิผุดโผล่ขึ้นมาอีกหลายดอก เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่จริงเช้าๆ แบบนี้ผมต้องให้อาหารปลาในร่องนะครับ แต่ว่าผมยังบ่ทันได้ให้อาหารปลา เดี๋ยวผมสิพาไปวิดปลาอยู่หนองทางมุมหั้นที่ผมให้เบิ่งตั้งแต่ที่แรกนะครับ พามาเบิ่งดอกบัวงามๆ นะครับ พอดีน้องมันเอาอาหารมาหว่านพอดีนะครับ เดี๋ยวหว่านทีละจุดก่อน อย่าเพิ่งหว่านรวม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูปลาก่อนนะครับ นี่กับอายุประมาณ 4 เดือนนะครับ สำหรับปลานี่จะเป็นปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ อยู่ในร่องนี้อยู่ประมาณจัก 5,000 โตนะครับ ที่ผมเอามาปล่อย พันธุ์ปลาที่ซื้อมาโตละบาทนะครับ ประมาณเท่ากับนิ้วโป้มือนี่แหละครับ มันจะตื่นคนจักหน่อย มันจะบ่ขึ้น <laughs> ถ้าเฮาแบบยืนอยู่เงียบๆ นะครับ ปลามันจะขึ้นมา เพราะว่าน้ำมันกว้างนะ ร่องนี้ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับท่านผู้ชม ร่องนี้ลึกประมาณ 3 เมตร กว้าง 2 เมตรนะครับ ก็เป็นเกษตรที่แบบต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ ไฮ่นาข้าวก็บ่หลายนะครับ ประมาณจักเกือบ 2 ไร่ แล้วก็เลี้ยงปลาในนาข้าวนำ เลี้ยงกบในนาข้าวนำนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมุมสระปลากันต่อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาเก็บปลาขอนนำนะครับ ไปเบิ่งกันครับ ไปกับน้ำอ่ะ
ไม่มีครับ
<laughs> นู่นน่ะ เข้ามาใน มีแต่ปลาตะเพียนนะ ปลานิลไปไหน โอ้ย ติดขี้ตม แห้งแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ ก่อนที่สิเก็บนะครับ อันนี้ลูกหอยนี่หว่า เช็ดนะ จะจับกล้อง สระปลาประมาณ 5 นาทีนะครับ น้ำก็แห้งไปแล้วนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียน ปลานิล ประมาณจัก 10 กว่าโตได้ปะ เดี๋ยวเก็บใส่ถังเลยนะครับ นี่ครับโตปลา จึ๊บ ปลานิลมันดิ้น มีอีกไหมอยู่ในนี่ ไม่อยากจะรื้อปลาบัวนะครับ เดี๋ยวมันเสียนั้น นี่เด้ นี่ตัวหนึ่ง เอ้า หลายตัวอยู่ตัวนี้ ได้หลายตัวแล้ว งมงมซาวซาว เอ้ย ปลานิลใหญ่ จึ๊บ อ้าว ตัวนี้น้อยๆ นึง นี่แหละครับ เฮาปล่อยปลาไว้นะครับ ยามเฮาเฮ็ดนา บัดยามเฮาสิเกี่ยวข้าว เฮาก็ได้ปลามากินแบบนี้แหละฮะ เหลือกินเฮาก็ได้ขายนะครับ เฮ้ย อันนี้ปลาหยังนี่ คือเป็นตัวยาวๆ ปลานี่บ่ได้ปล่อย ฮะ ปลาอีสบตัวนี้ ปล่อย ปล่อย ปลาอีสบ ได้ปล่อยอยู่ครับ มันขึ้นมานำน้ำตอนที่เปิดน้ำใส่นานะครับ ที่จริงในนาตรงนี้ผมบ่ได้ปล่อยดอก ปล่อยแต่ในร่องนะครับ แต่ว่ายามปล่อยน้ำเข้านาน่ะ ปลามันขึ้นมานำน้ำนะครับ ผมก็เลยมาขุดร่องไว้ข้างนา เพื่อจะยามน้ำแห้งมันสิได้ลงมารวมกันนะครับ หมดละ
ตรงนี้พี่ อีกตัวหนึ่ง
ได้หลายตัวนะครับ ว่าสิเอาไปป่นมันเกินป่นมัน ไปปิ้งทาเกลือ ตรงไหน
นั่นครับ
เนี่ย
ครับ มีอยู่ครับ มันดิ้นอยู่ มันดิ้นครับ นั่นนะ นั่นก็ยังดิ้นอยู่เลยนั่นนะ หาปลาไม่หมดหรอกครับ
นั่นนะ โอ้ย ปลากระเดิดน้อย
ปลากระเดิดคืออะไรครับ
เนี่ย ปลาสลิด
นั่นนะครับ ปลานิล เอ้ย ปลาตะเพียน
อันนี้มันตัวน้อยนี่หว่า ใหญ่บ่ทอกัน
พี่หาไม่หมดหรอก พี่ดูดีๆ ครับ มันดิ้นอยู่
หมดละ ได้ประมาณจัก 2 โลนะครับ ประมาณจัก 3 โล โอ้ย สิได้ล้างน้ำ โอ้ กระวิงกะบ่เอามา แห้งแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับก่อนที่สิเก็บนะครับ อันนี้ลูกหอยนี่มา เช็ดนะจะจับกล้อง